วิหารนี้ทำใหม่นะครับ มีเซียมซี นี่แหละครับผมทางเข้า วัดช่องแสมสารครับผม สมัยก่อนมีร้านกล้วยทอดที่นี่นะครับแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้เขาไล่ที่ไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเข้ามาเลยนี่ครับผม จะมีป้ายคำว่าแสมสารนะครับ นี่ครับ นี่ครับป้ายแสมสารแล้วก็ วิ่งตรงไป อีกประมาณสักสามกิโลนะครับ ก็น่าจะถึงแล้วนะครับผม โอเคนะครับ นี่ไงครับมาถึงตลาดแสมสารนะครับ
ของฝากเลย
อ่าจะมีของฝากนะครับอาหารทะเลเผา เป็นของฝากของไอ้นี่นะครับใครชอบ ใครจะเข้าไปเที่ยวหาดนางรำนำรองนะครับก็แวะมาที่นี่ได้นะครับ ฝั่งนี้เป็นอาหารทะเลสดฝั่งนี้เป็นของฝากนะจ๊ะ
ตรงนี้นะลูกพี่
นี่ไงตรงไปเลยครับผม วัดช่องแสมสารอีกประมาณสักกิโลหนึ่ง นี่ครับผมมีร้านเจี๊ยบปูเป็นด้วย ร้านนี้ก็อร่อยนะครับเคยไปกินละ ร้านดังแสมสารนะครับตอนนี้กำลังทำถนนใหม่นะครับ ก็ยาวๆเข้าไปอีกประมาณโลนึง ก็จะถึงหน้าวัดนะครับ ก่อนจะถึงหน้าวัดนะครับโอ้แดดจัดมากเนี่ยครับร้านเจ๊ปู นี่ครับผมนี่ดู โฮมสเตย์เพียบนะครับใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้ ตรงนี้ใครไหว้พระเสร็จก็พัก โฮมสเตย์ก่อนก็ได้ นี่ครับผมนู่น ส่วนใหญ่จะเป็นประมงนะครับ
ที่เลี้ยวขวาหรือซ้าย
อ่าตรงขึ้นไปก่อนครับเราจะออกซ้ายนะครับเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ถ้าคือใครไม่ขึ้นไปข้างบนก็ เลี้ยวขวานี่ครับวัดช่องแสมสารนะจ๊ะเลี้ยวขวาไปก่อน
ลอดโบสถ์เนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นวิหารหลวงพ่อดำนะครับออกซ้ายนะจ๊ะ มาเจอสามแยกตัววาย ก็ขึ้นไปเลย นี่ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นชุมชน ทำ อาหารทะเลนะครับ
ทะเลประมงยัง
นี่ครับผมขับมาจนถึงตรงนี้ สังเกตป้ายซ้ายมือนะครับเขียนว่า วัดช่องแสมสารนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายครับผมตามรถกระบะไปเลย เกียร์หนึ่งหรือสองนะครับขึ้นมันจะลาดชันกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมทางขึ้นครับลาดชันอยู่นะฮะ สองฝั่งเป็นบ้านชาวบ้านนะครับ ขับช้าๆนะครับมีมอเตอร์ไซค์สวนมาเรื่อยๆนะครับ เราจะมาจอดอ่าในลานนะครับผม คาดว่าวันนี้ไม่ไม่น่าจะมีรถครับเลี้ยวขวาขึ้นตามรถกระบะไปเลยครับ คนไม่รู้เขาจอดลานล่างแต่เรารู้เราจะจอดลานบนเนี่ยเนี่ยข้างรถ นู่นเลยครับนู่นนะเลือกเอาเลยเนี่ยข้างนู้นก็ได้ใช่
เห็นเนาะ บอกบรรยากาศจังหน่อยนะ
ใช่ครับผมคนไม่รู้เขาจะจอดข้างล่างครับ แต่คนมาประจำจะจอดข้างบน ครับบอกพี่น้องไว้ถ้าใครมาก็บางทีก็ไม่มีที่จอดนะครับ
เตรียมมาแล้ววันหยุดอ่ะ
อ่าเต็มครับผมวันหยุดนู่นครับวิวทะเล สวยๆนะครับถึงแล้วนะครับ
ไป มาเลย
มาเลยครับเนี่ย แต่ก่อนไม่มีไอ พญานาคนะครับ สมัยก่อนที่ผมมาไม่มีนะครับนี่ทำใหม่แล้ว สมัยก่อนไม่มีนะครับนี่พญานาค นี่ครับผม ตอนนี้มีแล้วพญานาค โอ้ย นี่ครับ นี่
เครื่องสังฆทาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถอดรองเท้านะครับ
เพื่อประโยชน์
ถอดรองเท้าก่อน
เพื่อความสุข
ช่วย
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ผ่านอุโมงค์
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีอุโมงค์ ฆ่าเชื้อแล้วนะจ๊ะ
และครอบครัวของข้าพเจ้า เป็นต้น ครูบาอาจารย์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่ ตรงนั้นที่ทำสังฆทานนะครับ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตรงนี้แค่จุด ชายมอดกำลังแลกเงินนะครับ มีจุดแลกเงินด้วย นี่ครับใส่ตู้บริจาค ดอกไม้หนึ่งชุด เอ้ามีแมวมากินน้ำ <laughs> มันตะเกียงครับ ตกไปเลย พระวิหารนะจ๊ะ ชายมอดเอง นั่งอธิษฐานตรงนี้นะครับ เป็นระยะห่างนะครับช่วงนี้ โน่นครับ นั่งอธิษฐานกันตรงนี้นะครับฝั่งนู้นมีระฆังนะครับ แต่ผมขออธิษฐานกับแป๊บหนึ่งนี่ครับดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว แล้วนะครับ มาเจอตาคนนี้นะครับ สองตานี้อยู่มาตั้งนานแล้วเราขึ้นไปบนวิหารเลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ สุดยอด สวยๆนะจ๊ะ นี่ขึ้นมาหลง ฉันผมขอพรกันครับแป๊บนึง มีให้นั่งพักผ่อนนะครับ ฝั่งนู้นข้างล่างโอ้โห นี่ครับมีศาล นี้ ตีระฆังได้นะครับ จัดพื้นที่ใหม่ครับไม่ได้มาเป็นปี สวยมาก จะพาเดินชมนะครับ จากโบสถ์ตรงนี้ นี่ครับที่นี่แสมสารแลนด์นะครับที่ข้างล่าง มีรอยพุทธบาท เข้ามาใหม่หมดแล้วครับนี่หลวงพ่อทันใจ ตรงนี้เป็นโบสถ์ใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยมา ตอนเก่านะครับเนี่ยครับ ประติมากรรมมอสมาดูนี่มอสเนี่ยเนี่ยเคยดูเรื่องเนี่ย เนี่ยจะมีทับหลังนะครับเนี่ย หลวงพ่อจะมีประติมากรรมทับหลังนะครับ ถ้าใครเคยมารุ่นเก่าก็จะมาตรงนี้ นี่นะครับทับหลัง แต่ว่านี่ครับผม หมู่บ้านชาวทะเล นี่ครับถ้าถ่ายข้างนอกมันจะย้อนแสงนะครับ มองจากด้านในโบสถ์ไปก็สวยนะครับ นี่ครับหมู่บ้านแล้วลมลมลมนี่สบายมากครับผม คือนั่งได้ทั้งวันนะครับ นี่ดูเลย นี่ครับผมหมู่บ้าน นอกข้างล่างก็จะมีคนมานู่นนะครับเป็นศาล ตรงนี้จะมีที่จุดประทัดนะครับแก้บนแต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ ท่านให้ทำหรือเปล่า ดูกันไปยาวๆสวยมาก ลมพัดเย็นตลอดครับดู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 ชายผ้าปิวก็รู้ นี่ครับคนมาทำบุญไม่ขาดสาย สุดยอดครับนี่ครับหลวงพ่อ พุทธิจิตศรัทธาเลื่อมใสมาสักการะกันนะครับนี่เป็นพระที่ผมศรัทธามาก สวยมากบอกเลย นะจ๊ะ ดูครับผม เนี่ยที่พักผ่อน นี่ข้างล่างครับออกมาข้างนอกแล้ว นี่ครับมีตาสองตานี่ก็คือ พ่อคูณนะครับ กับ พ่อค้ำนะครับสองตานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านบน ฝั่งนี้ก็มีสถูปเจดีย์นะครับเนี่ย มีไก่เพียบ ลมเย็นเหมือนเดิมครับ นู่นยอดนะครับสวยดี สวยมากจ้า เนี่ยข้างล่างครับ เขาก็จะมา ไหว้ตรงนี้นะครับ
ผ้าไตรจีวร
สวัสดีครับ
เครื่องสังฆทาน
นี่ครับ
พร้อมทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
พ่อคูณครับสวัสดีครับ นี่ตรงนี้คือ
ทั้งหลายเหล่า
ของไหว้ที่เขาเอามาเส้นไหว้แล้วมาวางไว้นะครับ
ภิกษุสงฆ์
ฝั่งนี้พ่อค้ำนะครับสวัสดีครับพ่อค้ำ
ต้อง ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน
ฝั่งนี้คือฝั่งนี้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ ผมจะพามาดู
เครื่องสา
ฝั่งนี้ดีกว่า ไม่รู้ชายมอสไปไหน นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นวิวทะเล
ตลอดกาลนาน
มีเสด็จ นะครับผม กรมหลวงชุมพรนะครับ อ้าว พี่โกโก้ยังอยู่นี่หว่า ดูครับ เนี่ยครับใครชอบตีระฆังมาตรงนี้เลยครับ โอ้โห
ถ่ายรูปไว้ถ่ายให้
เอาเลยครับชายมอสกำลังตีระฆังอยู่
ดีแล้ว
ตียัง
ดีแล้ว
เรียบร้อยครับผม
แล้วตีว่าสันไว้ถ่ายให้
ไม่เป็นไรครับผมผม <laughs> นี่ครับพาท่านผู้ชมมาดู นี่ครับ ออกมาจะเป็นศาล สมัยก่อนจุดประทัดตรงนี้นะครับ นี่ครับผมใครแก้บนก็มาจุดแต่ประทัดตรงนี้ครับเป็นปล่อง ตัวนี้มีม้าลายเพียบเลยเพราะว่า <laughs> ศาลหลวงพ่อ ศาลหลวงพ่อนะครับ วัดหลวงพ่อดำช่องแสมสารครับแต่ก่อนมีนะครับเขาให้จุดแต่ตอนนี้ไม่น่าจะไม่ให้จุดแล้ว นี่ไงม้าลายเพียบเลย ใครบนม้าลายไว้ <laughs> นี่ครับแต่ก่อนนี้นะครับ จุดประทัดตรงนี้นะครับบนเสร็จก็มาจุดประทัดตรงนี้ ตอนนี้น่าจะน่าจะไม่ให้จุดแล้ว ที่แต่ก็มีกล่องประทัดอยู่ นี่นะครับนู่นฝั่งนู้นวิวทะเลสวย ฝั่งนี้เป็นพระพรหมนะครับ โอเค กลับขึ้นไปฝั่งนู้นก็เป็นโบสถ์ ฝั่งนี้เป็นระฆังนะจ๊ะ โอเค นั่นไงครับ สวยๆจ้ะ นี่ครับไปนั่งพักได้นะครับ แต่ผมจะลงไปข้างล่างอะ นี่ครับ นี่ครับไปหาชายมอส วิวสวยครับผม โอ้โห อยู่วัดช่องแสมสารนะครับ แถวนี้ก็จะมีที่ปลูกปะการังข้างล่าง อ้าวชายมอสครับผม บรรยากาศอย่างดีครับลมเย็นสบาย ข้างล่างมีศาลาให้นั่งนะครับ นี่ นี่ครับ ลงข้างล่างก็เป็น ร้านค้าแล้วจะไปห้องน้ำ จอดรถด้านล่าง มาวิวข้างหลังนะครับนี่ครับ ตรงแทงน้ำ นี่ครับวิว สวยกันไหมครับตรงนี้เป็นที่ปลูกปะการังนะครับเวลา น้ำลงฝั่งนี้เป็นปะการังหมดเลย พามาดูตรงลานจอดรถนะครับ นี่ครับประภาคาร สวยนะครับนี่กลับไปดูที่วัด ผมพามาดูพอดีมาเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นจุดของวินีไทยเขามาสร้างไว้นะครับ เนี่ยมาจอดรถตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างล่างนะครับตรงนี้ครับเทศบาลตำบลแสมสารที่เรารับ นี่ข้างล่างมีห้องน้ำนะครับ สะดวกสบายแล้วก็มีร้านค้า ไม่รู้ว่าชายมอสไปไหนแล้วครับ จะซื้อน้ำ ซื้อน้ำครับผม ชายมอสไปซื้อน้ำ นี่ของกินก็มี มดกินอะไร จ่ายยัง เอ็งจ่ายยัง จ่ายแล้วนะ เออมีร้านน้ำด้วย กาแฟดีกว่า นี่ครับมีร้านกาแฟด้วย ราคาถูกมาก จะไปไหนกันครับ <laughs> เด็กๆไปไหนกันเนี่ย นู่นครับจุดนั่ง กินกาแฟกัน นี่นะครับวิวข้างหลัง นี่ครับ เป็นลานจอดรถนะจ๊ะ มาจอดรถด้านล่างนะครับตัวนี้บริเวณลานจอดรถด้านล่าง มาวิวข้างหลังนะครับนี่ครับ ตรงแทงน้ำ นี่ครับวิว สวยกันไหมครับตรงนี้เป็นที่ปลูกปะการังนะครับเวลา น้ำลงฝั่งนี้เป็นปะการังหมดเลย พามาดูตรงลานจอดรถนะครับ นี่ครับประภาคาร สวยนะครับนี่กลับไปดูที่วัด ผมพามาดูพอดีมาเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นจุดของวินีไทยเขามาสร้างไว้นะครับ เนี่ยมาจอดรถตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างล่างนะครับตรงนี้ครับเทศบาลตำบลแสมสารที่ต้องรับ นี่ข้างล่างมีห้องน้ำนะครับ สะดวกสบายแล้วก็มีร้านค้า ไม่รู้ว่าชายมอสไปไหนแล้วครับ ไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำครับผม ชายมอสไปซื้อน้ำ นี่ของกินก็มี มอดกินอะไรวะ จ่ายยัง เอ็งจ่ายยัง จ่ายแล้วนะ เออมีร้านน้ำด้วย กาแฟดีกว่า ใช่ ได้ นี่ครับกาแฟด้วยขอกาแฟนะครับผม
กาแฟจ้า
นี่ครับมีร้านกาแฟด้วย ราคาถูกมาก จะไปไหนกันครับ <laughs> เด็กๆไปไหนกันเนี่ย นู่นครับจุดนั่ง กินกาแฟกัน ออกข้างหลังนะครับไอคนเข้าก็มีครับผม
ปกติมันต้องขึ้นออกคนละทางนะ
อ่า เข้าข้างนู้นออกข้างนี้แต่เราออกข้างหลังครับ ปีนเขานิดหน่อยเหมือนกัน ขาออกมา เราจะไปที่ วัดหลวงพ่อดำข้างล่างนะครับลอดโบสถ์ เนี่ยครับขาออก
ถ่ายสายมือ
อ่า
ทะเล
นู่นครับวิวทะเลอยู่นู่นสวยครับแต่ตอนนี้เราออกก่อน ขึ้นเขานะครับจะบอกให้ นี่ครับ ขนาดเขาขนาดนี้ก็ยังมีคนมาสร้างบ้านใส่อยู่นะครับ
แน่นอนเนาะว่าบ่
เออสุดยอด
แบบอยู่น้ำเขาน้ำภูน้ำป่าเนี่ย
อ่าครับเอียงก็ได้ครับผมสร้างแบบเอียงอ่ะ คือแบบจับระดับน้ำให้เอียงได้อ่ะเอ้ยนี่ครับผม ครับรถด้วยความระมัดระวังครับสร้างราชชัน นี่ครับมีไมโครจอดอยู่คันหนึ่งครับเกือบแล้วเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับลงข้างล่างแล้ว กลับไปเข้าวัดนะครับ อย่าลืมนะครับเวลามาก็ขึ้นข้างบนก่อนก็ได้หรือลงข้างล่างก่อนหรือขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่เราขึ้นไปข้างบนมาก่อนนะครับผม เพื่อความสะดวกครับหลังจากนี้เสร็จข้างล่างก็กลับบ้านได้ ก็ไหว้นะครับฝั่งข้างล่างจะเป็นพระพรหมนะฮะ องค์ใหญ่มาก นี่ครับ ตรงนี้เป็นชุมชน บ้านแสมสารนะครับ จะเข้ามาวัดข้างล่างนะครับ แถวนี้มีเซเว่นเซเว่นอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่แหละมอส ไปอีกนิดหนึ่งนี่ไงครับเลี้ยวขวาทางเข้าครับเข้าได้หลายทาง นี่ครับนี่เนี่ยเข้าไปลานจอดรถ นี่ขึ้นนี่ครับมันก็เป็นทางเดียวกันนะครับขึ้น นี่นี่มอสเขานี่มอส
เดี๋ยวจอดนี่แล้วเนี่ย จบเลย
อ่ะจอดนี่ก็ได้ครับ
ทำหน้าออกพอดี
แดดเหมือนเดิมครับผม
เป็นจังได๋กะแดด
อืม
เลี่ยงบ่ได้
มาถึงแล้วครับลอดโบสถ์ นู่นครับจุด รับธูปเทียมเงียบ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 นู่นนู่นมอดไปนู่น นี่ครับ รับดอกไม้ก่อนนะครับ เข้าทางไหนอ๋อนู่นต้องไปเช็ค โอ้มีหลายซุ้มนี่ว่ะ โอ้โห วัดอุณหภูมิกันครับ แล้วเราก็มาเอาดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียน ไปมอสไปเอา เอาดอกไม้ครับ ดอกไม้ธูปเทียน นี่นะครับจุดรับดอกไม้ ตู้บริจาค ตรงนั้นพระพรหมนะครับน่าจะสร้างใหม่ แต่ตรงนี้ลอดโบสถ์ครับ รับดอกไม้แล้วก็มาลอดโบสถ์กันได้เลย นี่ครับขึ้นมาข้างบนพื้นไม้ จะหลับทีเดียวทีเดียวครับผม ดูประติมากรรมนะครับผมด้วยฝาผนัง ยังสวยนะครับนี่ครับ หน้าต่างเปิดทุกบานแล้วเย็น แค่เห็นพื้นไม้ก็จะหลับแล้วครับ อืม โบสถ์วัดช่องแสมสารนะครับ สวยมากบอกไว้เลย มีให้ถวายพระไตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็จะไปไหว้ พระพรหมกัน อืมสมัยก่อน ข้างหลังนะครับนี่ครับ จะมีตุ่มน้ำนะครับตอนนี้โควิดไม่มีตุ่มน้ำแล้ว เนี่ย ก็ลงมาข้างล่าง นี่ครับผม เนี่ยลงมาข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับผม วนรอบโบสถ์นะครับ นี่ ฝั่งนี้มีพระราหูนะครับโบสถ์พระราหู ก็จะมีคนมาเวียน อลอดโบสถ์นะครับมีโบสถ์พระราหูนะครับที่นี่ที่วัดแสมสาร ฮะ ใช่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูพระพรหมนะครับตรงนี้พระราหูนะครับใครจะไหว้พระราหูก็ไหว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม วันนี้บูชาพระราหูนะครับ แล้วก็จะมี ใครชอบกระซิบหูหนูแห่งโชคลาภก็ตรงนี้เลยครับ แต่เราลอดโบสถ์ไปแล้ว ตอนนี้ยังร้อน <laughs> ผมก็จะพาไปดู ขึ้นข้างหน้านี่ครับโบสถ์ ใครจะลอดโบสถ์ก็ไปตรงนี้นะครับ นี่แลกเหรียญลอดโบสถ์นะจ๊ะ หลังจากเราก็รอดบท ตอนนี้น่าจะซ่อมแซม พระราหูอยู่ เอ้ยไม่ใช่ พระพรหมนะครับ ตอนนี้ทำหลังคาครอบพระพรหมไปแล้ว นู่นองค์ใหญ่มาก โอ้แต่สวยมากนะครับวันนี้ช่วงนี้กำลัง ซ่อมแซมอยู่ ใครจะมาไหว้ก็ไหว้ได้นะครับ ขอลูกได้ครับผม ขอโชคขอลาภได้หมดเลย ครับผมนะครับขึ้นไปไหมมอส ขึ้นได้นะ ตอนนี้มีคนมาแก้บนนะครับเดี๋ยวให้พามาดูหน้านี้ การขอนะครับ ฝั่งนี้ขอเรื่องครอบครัวการมีบุตรนะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อน ผมมาช่วงที่เขากำลัง บูรณะกันอยู่นะครับแต่ก่อนก็ยังไม่มีที่ครอบตอนนี้มีที่ครอบแล้ว ส่วนหน้านี้ มาขอเรื่องงานเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงนะครับขอได้ครับ ใครชอบหน้าไหนก็มาขอหน้านั้นนะจ๊ะ วันนี้น่าจะมีแก้บนใช่ไหมครับ
เปล่าเขาไหว้
ไหว้อะไรครับป้า
ไหว้พระพรหม
อ๋อไหว้พระพรหม
ลอยกระทง
จุดประทัดตกใจหมดเลย <laughs> อ๋อลอยกระทงได้ใช่ไหม อืม นี่ครับด้านหลัง ท่านก็มีหลายหน้านะครับนี่ฝั่งนี้มีหน้าหนึ่ง หน้านี้ นะครับนี่ครับบทสวดมนต์นะครับทิศตะวันตก ฝั่งนี้ใครจะขอพรก็ เรื่องโชคลาภอนาคตโชคลาภนะครับหวยนะครับผมขอหวยไว้ง่าย ใครชอบขอหวยมาฝั่งนี้ นี่ครับผม ส่วนหน้านี้ นะครับ พระพักตร์ด้านทิศเหนือนะฮะ ขอพรเรื่องอาชีพหน้าที่การงานนะครับ นี่นะครับผม แต่ผมขอให้ให้ดูเรื่อง ถอยออกมาดูครับฝั่งนู้นก่อสร้างนะครับ แต่ผมให้ดูฝั่งนี้ นี่จ้าเนี่ยนะฝั่งนี้พระพรหม เนี่ยขอให้ดูให้ดูหน้าชัดๆนี่ครับองค์พระพรหมนะจ๊ะใหญ่มาก ผมเคยมาขอพรที่นี่มาแล้ว นี่ครับองค์พ่อพระพรหมนะจ๊ะ นี่ครับ นี่ครับให้ดูเต็มๆเนี่ยตอนนี้แต่ก่อสร้างอยู่นะครับแต่ว่า นี่คือองค์พระพรหมนะครับ องค์ใหญ่มากตอนนี้ทำหลังคาครอบครับสมัยก่อนไม่มี โอเคจ้ะ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ ฝั่งนี้เป็นศาลาอบรมนะจ๊ะของวัดช่องแสมสาร เนี่ยห้องน้ำฝั่งโน้นจ้ะ นู่นครับผมเป็นกุฏิเป็นวัด ตอนนี้มีการ นี่จ้ะพระพรหม นี่ดูเลย เนี่ยช่างกำลังทำหลังคากันอยู่นะครับ ผมมาก็พอดีเขากำลังรีโนเวทอยู่ โอเคครับผม ดูให้ทั่วๆครับผมนี่ฝั่งนู้นเป็นศาลานะจ๊ะ นู่นฝั่งนู้นเป็นศาลาวัด อ่าจ้ะ ตอนนี้กำลังรีโนเวทอยู่ ครับเก็บของไปครับ แล้วก็ไหว้เสร็จแล้ว เก็บของแล้ว
ฮะ
<laughs> ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
อะไร
ของอะไรครับ
ของท่านท้าวสวัสดีพรหมไง
อ๋อวันนี้เหรอครับ
วันเนี้ยเขาปกติจะจัดไง
อ๋อปกติเขาจัดงานใช่ไหม
จัดตรงหน้าตรงเนี้ยทีนี้แบบว่าโควิดมาสองปีนี้เลยแบบ
อ๋ อ อ๋อตอน
ไหว้ไหว้ไหว้แบบพอประมาณ
อ๋อก็ไหว้ไหว้ไหว้ธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าปกติจัดงานครับผมว่าอยู่ปีที่แล้วผมมายังจัดงานกันอยู่เนาะ เนี่ยก็เลยมีการรีโนเวททำหลังคาก็เลยไม่ได้จัดงานนะครับ ติดโควิด นี่ครับผมพี่เขาให้ข้อมูลมาแล้วว่าปีนี้ไม่ได้จัดงานนะครับบวงสรวงท้าว มหาพรหมนะครับปีนี้ก็เลย จัดตามปกติ นี่จ้าบรรยากาศครับ ธูปเทียน ผมก็ไปไหว้แม่แล้วครับชายมอส ตอนนี้ครับฝั่งหนูรอดโบสถ์ ครับจบการรีวิว วัดช่องแสมสารไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราจะเดินเดินทางกลับกันไปแล้ว สวยๆครับผมมีที่ฆ่าเชื้อมีที่ล้างมือนะฮะ ซุ้มดอกไม้ ฝั่งนู้นก็เป็นลอดโบสถ์มีที่ให้นั่งพัก เอาละครับเราจะกลับกันแล้วครับผม เดินทางกลับแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนกันนั้นต้องติดตามตอนไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ